สวัสดีครับเพื่อนๆ คนที่เรียนญี่ปุ่นหรืออยากจะเรียนญี่ปุ่น ก็ต้องมีสาเหตุมาจากชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ในการที่เพื่อนๆอยากไปประเทศญี่ปุ่น เมื่อเพื่อนๆไปถึงญี่ปุ่นแล้ว ก็จะมีการคมนาคมของญี่ปุ่นที่ทุกคนจะได้เจอก็คือรถไฟ รถไฟเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นใช้อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นชินคันเซ็นหรือรถไฟธรรมดา ซึ่งรถไฟแต่ละสายมันก็จะมีเส้นทางหรือจุดมุ่งหมายแตกต่างกัน หากทุกท่านขึ้นผิด ก็จะทำให้จุดมุ่งหมายนั้นเปลี่ยนไปเหมือนกัน หรือว่าถ้าเราลงผิดแทนที่ว่าเราจะได้ไปถึงจุดมุ่งหมาย เราก็อาจจะต้องขึ้นอีกรอบหนึ่ง วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอพพลิเคชันแอปหนึ่ง ชื่อว่าที่เที่ยวญี่ปุ่น การขนส่งแล้วก็รถไฟอยู่ใน Play Store นะครับ เดี๋ยวลองเปิดมาเล่นดู เดี๋ยวผมไปหน้าแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นหน้านี้นะครับ เขาจะให้ท่านล็อกอินก่อน ล็อกอินด้วย Facebook Gmail ก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะให้ทำแบบสอบถามสั้นๆ ว่าเราอยู่ในทวีปอะไร แล้วก็อยู่ประเทศไหน เคยไปญี่ปุ่นกี่ครั้งแล้ว ทีนี้เรามาลองดูฟังก์ชันแต่ละอันนะครับ ลองหาคำว่า นี่เขาบอกว่าหาโตเกียวซูชิอะไรแบบนี้ได้ เดี๋ยวลองดู มันก็จะมีสถานที่ที่แนะนำมานะครับ ก็คือ นี่ครับโตเกียวดิสนีย์แลนด์โตเกียวทาวเวอร์โตเกียวดิสนีย์แลนด์ซีโตเกียวซิตี้วิวหอโตเกียวสกายทรีหรือโตเกียวโดมสำหรับท่านใดที่อยู่ในจังหวัดไหนก็สามารถพิมพ์จังหวัดที่ท่านอยากจะไปเที่ยวได้เลย หรือจังหวัดที่ท่านอยู่อยู่แล้ว สมมติว่าอยากจะไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ไปได้เลย ถ้าสมมุติว่าอยากไปโอซาก้าก็พิมพ์โอซาก้าได้เลย ข้อมูลก็จะขึ้นมาว่า เหมือนอย่างเช่นว่า หอคอยปราสาทโอซาก้า พิพิธภัณฑ์คัพนูเดิล ลองกดไปที่หอคอยปราสาทโอซาก้า เขาก็จะเขียนว่าหอคอย อยู่ตำแหน่งไหน มีเวลาทำการเปิดกี่โมง ก็คือเปิด 9 นาฬิกา แล้วก็มีประวัติสั้นๆให้อ่านนะครับ ทีนี้เราลองไปดูที่แผนที่ เขาก็จะมีข้อมูลว่าปราสาทโอซาก้าตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ เวลาที่เราไป มันก็จะคล้ายๆกับ Google Map ในส่วนนี้ แล้วเราสามารถที่จะหาที่ที่ว่าโซนด้านล่างนะครับ ที่เป็นคำว่าสถานที่ออฟไลน์ เราสามารถหาเครื่องหมายนี้ได้ จากในแผนที่ สถานที่แลกเงิน มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเวลาที่ว่าเราไปต่างประเทศใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ เพราะมันต้องใช้เงินตราต่างประเทศอยู่แล้ว ATM กับสถานที่แลกเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้ว หากเงิน เพราะว่าเราไม่สามารถนำเงินตราของประเทศไทยไปใช้ได้ เราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเงิน แล้วทีนี้เราลองมาดูฟังก์ชันถัดไปดูนะครับ ลองดูเรื่องของคูปอง คูปองอันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าตอนนี้มันมีอะไรลดแล้วบ้าง อย่างเช่นแว่นก็ลด 10% หรือว่าการให้เช่ารถลด 15% นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกิจกรรมดู ตอนนี้ไม่มีการโพสต์นะครับ ทีนี้ไปดูแผนที่ แผนที่นะครับมันจะบอกถึงเส้นทางของรถไฟด้วย จะเห็นได้ว่าเส้นสีดำตรงนี้ก็คือจะเป็นเส้นของรถไฟนะครับ ซึ่งจะทำให้เราทราบ คือตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ญี่ปุ่น ผมอยู่ที่ประเทศไทย ผมก็เลยไม่สามารถสาธิตได้ว่าตอนนี้อยู่ที่จุดไหน ก็คือถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นก็ลองมาใช้ดูนะครับ ลองมาร์กจุดของตัวเองดูได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้โหมดนี้ดู เส้นทางการเดินทางนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าผมไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่น ผมก็เลยไม่สามารถกดตำแหน่งปัจจุบันได้ เดี๋ยวผมเอาเป็นโตเกียวแล้วกัน อันนี้ก็เป็นโตเกียวดิสนีย์แลนด์ แล้วทีนี้ลอง เดี๋ยวผมกดค้นหาดูนะครับ ก็เขาก็จะบอกรายละเอียดว่ามันจะมีรถไฟออกเวลาไหน อย่างเช่น ขบวนที่1ขบวนที่1เราไปดูขบวนที่1ก่อนนะครับ ขบวนที่1มันก็จะบอกว่าออกเวลา 20.17 ใช้เวลา 22 นาที แต่ถ้าจะเดินก็คือ เดี๋ยวเราไปกดอีกโหมดหนึ่ง มันก็จะขึ้นโหมดนี้ครับ ถ้าจะเดินก็คือ 3 ชั่วโมง มันก็จะบอกเส้นทางในการเดินทางระยะสั้น จากโตเกียวไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์ หรือว่าถ้าท่านใดสะดวกขับรถ กดขับรถครับ ก็ใช้ระยะเวลา 24 นาที ถ้าขึ้นทางด่วนก็จ่ายเงิน 1,950 เยนนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นโหมดอันสุดท้ายก็คือทริป ทริปอันนี้จะเป็นการสร้างแผนการเดินทาง อันนี้คือเราต้องกดสร้างขึ้น อันนี้ลองตั้งชื่อว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้างนะครับ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค้นหาสถานที่ แล้วก็โรงแรม อันนี้จะเป็นการที่เราวางแผนเอง แล้วเราสามารถเชิญเพื่อนๆมาดูแผนงานเราได้ สมมุติว่าไปกัน แบ็คแพ็คไป 2-3 คน เราก็จะได้เพื่อนก็จะได้รู้ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง เดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบฟรีนะครับ แบบฟรีก็คือสามารถจัดคอลเลกชันได้แค่ 3 อัน แต่ถ้าแบบที่ว่าเป็นพรีเมียมก็คือเพิ่มเงินก็คือได้ 50 เหมือนกันครับ ถ้าเกิดแบบพรีเมียมก็คือสามารถทำได้ 50 ทุกอย่าง ครับผมหวังว่าแอพพลิเคชันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ในญี่ปุ่น หรือว่าคนที่ว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นกำลังมี plan จะไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็น่าจะใช้แอปพลิเคชันนี้ในการที่ว่าเวลาเราไปตามการเดินทาง มันอาจจะทำแล้วก็แอพพลิเคชันนี้มันก็มีประโยชน์ที่ว่ามีความแตกต่างกับ Google Map ตรงที่ว่ามันมีการเขียนระบุตั๋ว เรื่องของมันสามารถบอกระยะเวลาในการออกของรถไฟได้ เหมือนที่ผมได้ขึ้นหน้าจอเมื่อกี้นะครับ ที่ว่ารถไฟจะออกเวลาเท่าไหร่ ราคาประมาณไหน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจาก Google Map นะครับ ก็ลองไปใช้ดูได้นะครับ